วันนี้ก็ถือว่านะเราได้มาทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนในชุมชน เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นด้วย
มาให้เก็บของไม่เสร็จ แป๊บนึงแป๊บนึงลูก คอมเขาอะคอมหนูเอาอะไรผ้าปิดคอมหน่อยลูก เอาผ้าคลุมคอมหนูหน่อยลูก
อ่า เอาอ่า
อ่าคอมเครื่องปริ้นนะลูกอ่าหาอะไรพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย
เออคุมคุมคุมไว้
ไอ้ไอ้นี่หนีหน่อยดิพี่เขาอุตส่าห์จะขยับรถให้
นายกห่างก็ได้
นายกมาเยี่ยมเอาเปิดประตูเลย
นายกคะห่างหน่อยก็ได้ค่ะนายกคะ ใส่แมสหน่อยลูก
เออ
นายกห่างหน่อยค่ะ นี่ผ้าใครคะมา
แม่แม่แม่มาอยู่ใช่ไหม
เออแฝนไหม
ฮะ
โตยังคะโตโตยัง
อ๋อเรียนมาอยู่มหาลัย
โตแล้ว
ลูกสาวมหาลัยไหน
จำไม่ได้ครับ น่าจะแถว
นี่สามใช่ไหม สามคนนะ
ใช่ค่ะสามคนค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
สามคนก็มี
มีพ่อแม่แล้วก็อ่าคนรัก
หลาน
ครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับ ครอบครัว ผู้ที่ติดโควิดนะครับซึ่งมีภรรยาและก็ลูกสองคนนะครับนายกเองนะครับก็ได้นำอาหารนะครับซึ่งเป็นร้านประจำที่เด็กชอบนะครับนะนั่นก็คือว่าไก่ทอดนะครับเอามาให้วันนี้นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้เขาในการที่จะต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องโควิด ในทำนองเดียวกันนั้นนายกก็เอาหน่วยเฉพาะกิจหนึ่งหน่วยที่ฆ่าเชื้อโดยเฉพาะนะครับได้สวมชุดนะที่ป้องกันแล้วนะครับไปฆ่าเชื้อใน บ้านของเขานะครับ และที่สำคัญตอนนี้มีคนเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์นะของอ่าผู้ที่ติดเชื้อโควิดนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ก็ทางสถานีอนามัยนะครับทางคุณหมอนะครับเขากำลังสอบสวนแล้วก็จะได้นำนะไทม์ไลน์ ในการเดินทางของเขาว่าไปอยู่ที่ไหนอย่างไรมาให้แจ้งอีกครั้งหนึ่งสำหรับนายกเองก็ถามแค่คร่าวๆว่ามาจากไหนมาจากไหนนะครับแต่รายละเอียดนายกอยากจะให้ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบนั่นก็คือว่าทางสถานีอนามัยนะครับเป็นผู้รับผิดชอบเกี่ยวเรื่องการสอบสวนเพื่อจะได้ไทม์ไลน์ที่มีความชัดเจนแล้วเราก็จะหาแนวทางในการที่จะป้องกันต่อไปครับ ครับตอนนี้ก็มาเดอะแพลนนะฮะแต่ก่อนติดอยู่หนึ่งรายนะฮะ ติดอยู่หนึ่งราย แต่ตอนนี้มาเพิ่มเป็นสองแล้วรวมทั้งหมดเป็นสิบสี่รายครับ ดังนั้นตอนนี้ถ้าเราไม่ดำเนินการในการคัดกรอง ให้ท้องถิ่นในการคัดกรองตรงนี้นะครับมันจะระบาดไปหมดครับพี่น้องครับดังนั้นอยากจะฝากนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าท่านจะยกเว้นระเบียบ หรือยังไงก็แล้วแต่ให้ท้องถิ่น ทำหน้าที่ในการกลั่นกรองคนครับว่าให้แยกคนออกว่าคนติดคนไม่ติดตอนนี้มันมั่วไปหมดเลยครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้ว นายกแค่รอคนที่จะติดอย่างเดียวแล้วก็ต้องมาพ่นยามาแก้ไขมาส่งอาหารอย่างนี้ครับผมว่าไม่ถูกต้องครับ